ย้อนไปตอนพี่อยู่ม.6 พี่จำได้ว่าตอนที่พี่สอบเข้ามหาลัยครั้งแรกนะ ไปสอบพร้อมเดอะแก๊งเลยประมาณ 5-6 คน แล้วก็ผลปรากฏว่าพี่เป็นคนเดียวนะ ที่สอบไม่ติด แล้วก็เดอะแก๊ง 5-6 คนเนี่ยสอบติดหมดเลย อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยในชีวิตพี่ ตอนนั้นพี่เริ่มคิดว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยๆ โดยไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวผลลัพธ์สุดท้าย พี่ก็ยังสอบไม่ติดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นพี่แม่งต้องทำอะไรบางอย่างที่ให้ผลลัพธ์มันไม่เหมือนเดิม พี่เปลี่ยนตัวเองในชนิดที่ว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือ ยกตัวอย่างเช่น อย่างตอนเย็นอย่างเงี้ย ปกตินะ เวลาพี่กลับมาบ้าน เอาละกูเปิดคอมตีดอทไม่รู้รุ่นเราแม่งยังมีดอทเอพี่เปิดคอมมาตีดอทยันเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่นอน แล้วก็ประมาณสักตีสองตีสามนี่เข้านอนหนังสือไม่อ่านอะไรไม่แตะเลย แต่ทีนี้พี่ไม่อยากให้ผลลัพธ์มันเหมือนเดิม คือกูไม่อยากเป็นคนเดียวที่มันไม่มีที่เรียนอ่ะยังไงการสอบครั้งถัดไปอ่ะจะต้องมีชื่อกู กูจะต้องสอบติดให้ได้ มันก็เลยมีเหมือนแบบมีแรงผลักดันเพื่อแบบเปลี่ยนตัวเองอ่ะ ทีนี้พอกลับบ้านมาถึงเนี่ย พี่ไม่เอาและ .a ไม่เปิดคอมแล้วก็เหมือนตั้งใจกับตัวเองไว้ว่า กูต้องทำโจทย์ทุกวัน วันละ 30 ข้อ ไม่เสร็จไม่นอน คุยแบบนี้กับตัวเองเลย ตอนนั้นทำ PAT 3แต่ว่ารุ่นเรามันเรียกว่า T PAT 3เนาะเพราะว่าเหมือนไอ้วิศวะมันจะใช้ PAT 3เยอะ ทุกวันเลยนะ ไม่เสร็จไม่นอนเสร็จตอนไหนนอนตอนนั้น เสร็จตอนไหนนอนตอนนั้น มันก็จะมีบางวันที่แบบมันไม่ไหวแม่งการบ้านเยอะทำไม่เสร็จ เราก็แอบเอาไปทำที่โรงเรียนแบบว่าเหมือนวิชาบางวิชามันไม่ได้ใช้ในการเข้าสอบไง พี่ก็เอา PAT 3ขึ้นมาทำขึ้นมาทำขึ้นมาทำพี่รู้ตัวเองเลยว่าถ้าเราอยากสอบติดพร้อมเพื่อนอะเราแม่งต้องขยันกว่าเขาอะเพราะว่าพี่เริ่มจากติดลบ เริ่มจากเด็กสอบไม่ติด เพื่อนอ่าน2ชั่วโมง กูต้องอ่าน4เพื่อนอ่าน4ชั่วโมง กูต้องอ่าน6คือทำให้มากกว่าเขาเพื่อนทำ30ข้อ กูต้องไปละ50ข้อทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน เชื่อไหมว่าจากคนที่มันสอบไม่ติดจากเด็กที่แม่งสอบไม่ติดมาก่อนอ่ะมันไม่มีใครเชื่อนะพ่อแม่เพื่อนด้วยกันแม่งไม่มีใครเชื่อเลยว่าไอ้แว่นเนี่ยแม่งจะสอบติดได้ จนสุดท้ายจากที่แม่งสอบไม่ติดเนี่ยครั้งแรกอ่ะพลิกกลับมาสอบติดวิศวะลาดกระบังได้ และพี่ก็เชื่อว่าน้องที่ฟังอยู่ไม่ว่าน้องจะเริ่มจากจุดไหนเพิ่งเริ่มหรือยังไม่ได้เริ่มหรือกำลังเริ่มอะไรก็แล้วแต่น้องทำได้แน่นอนแค่1น้องจะต้องเปลี่ยนตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือ แล้วก็2น้องจะต้องทำมากกว่าคนอื่น ถ้าสมมติน้องยกตัวอย่างน้องแบบเริ่มจากศูนย์แบบพี่ และน้องรู้ว่ากูจะต้องสอบติดพร้อมเพื่อนรุ่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเพื่อนอ่าน4กูอ่าน6เพื่อนทำ10ข้อกูทำ20ข้อจะต้องแบบนี้เลยเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำได้แน่นอนสู้ๆครับ